สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบวันนี้เดินทางเข้าสู่วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของลูกชายแห่งชาติสำหรับคลิปนี้วันนี้เป็นวันพักผ่อนของน้องหนึ่งวันนะครับน้องไรอัลมีโพสต์ล่าสุดอยู่สองโพสต์เป็นโพสต์ของเมื่อวานที่ผ่านมาและวันนี้โพสต์แรกเป็นโพสต์ของเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการโพสต์คำคมที่พูดไว้ในรายการไมค์หมดหนี้มีข้อความว่าคิดมากกลัวเขาไม่รักแต่ถ้าคิดจะพักต้องไปนั่งเก้าอี้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลไมค์หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดคิดมากมีทั้งดีและไม่ดีแต่ถ้าหากท่านใดที่มีความคิดแบบนี้วางลงบ้างก็ได้นะครับเพราะความคิดแบบนี้คือความวิตกกังวลคิดมากเกินไปความคิดเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าไม่มีใครรู้อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็เป็นได้เรื่องบางเรื่องถ้ายังไม่เกิดคิดไปก็ยิ่งทำให้ทุกข์ไม่มีประโยชน์ยิ่งจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตอีกด้วยจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากกลัวเขาไม่รักแต่ถ้าคิดจะพักต้องไปนั่งเก้าอี้และโพสต์ล่าสุดในวันนี้น้องมีโพสต์ไว้ดังนี้ยิ้มไปพร้อมกับอากาศสดชื่นเพื่อความสดใสในทุกๆวันไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลไมค์หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดยิ้มกันเข้าไว้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ